ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม THE LAW นะครับตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับเมื่อวันก่อนนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์ผมว่าพี่ครับสอนลงม็อดที่ทำให้ท้องฟ้ามีดาวเยอะๆหน่อยครับก็คือมีดาวประมาณนี้เห็นดาวจากนอกโลกให้มันเยอะขึ้นนะครับนี่ก็สวยงามเลยนะครับผมก็เจอลิงก์นะครับก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับผมเมื่อเราโหลดมาแล้วก็จะเป็นไฟล์สีเหลืองๆนะครับเป็นไฟล์ zip นะครับรูป zip แล้วเรากดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วเราทำการ Copy นะครับ กด Copy ไฟล์ตัวนี้ จากนั้นไปที่ไฟล์ Red Dead ที่ท่านผู้ชมได้ลงเกมไว้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ LML นะ ถ้าใครลงม็อดพื้นฐานเสร็จแล้วก็จะสามารถลงม็อดนี้ได้นะครับถ้าใครยังไม่มีก็ไปโหลดม็อดพื้นฐานมาซะนะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมจากนั้นก็ให้เรากดวางตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราได้กด Copy ไฟล์เมื่อกี้มานะกดวาง ผมก็วางไปแล้วนะมันก็เลยขึ้น Replace ถ้าท่านผู้ชมลงครั้งแรกมันจะไม่ขึ้น Replace นะครับ มันอาจจะขึ้นแค่ติ๊กถูกแล้วก็ Continue นะครับ ก็ลงประมาณนี้นะครับจากนั้นให้เรากดย้อนกลับนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องทำทุกครั้งก็คือไป refresh ใน Mod Manager นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นให้เราไปที่ช่องที่2นะครับช่องสี่เหลี่ยมก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ mod มันเยอะมันโหลดอยู่ โอเคก็มาแล้วก็กด วงกลมอันนี้นะครับลูกศรวงกลมก็กด1ครั้งนะครับ เราก็จะเห็นชื่อ mod อันแรกนะครับที่เราได้ลง อันล่าสุดที่เราได้ลงมันจะขึ้นอันแรกเลยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ไปตั้งค่าในฟันเฟืองก็อย่าลืมไปตั้งค่านะครับมันจะเป็นการหาไฟล์เกมเฉยๆนะของผมก็ตั้งค่าประมาณนี้ก็กดเซฟตรงนี้นะครับ ก็ลงประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมนะครับว่า mod จะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ข้างนอกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปที่ บ้านนะครับ บ้านใน chapter 4 บ้านก็อยู่แถวๆนี้นะครับ โอ้อยู่ ไกลนิดหนึ่งนะครับ วาร์ปไปเลยแล้วกันครับ teleport ก็ใช้ Rampage นะครับ ไอ้เฮียกูตก map ไอ้ชิบหายเอ้ย อ้าวไม่เป็นไรนะครับเกมก็จะ reset ให้เรานะครับ ผมก็แต่งตัวเป็นกางเกงแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวรีบไปที่บ้านก่อนนะครับเราจะไปกดนอนนะครับแล้วก็ดูตอนกลางคืนว่าท้องฟ้าจะเป็นยังไงนะครับพวกดาวต่างๆเดี๋ยว เราเล่นบันโจได้ไหมเล่นไม่ได้เศร้าจัด โอเคสวัสดีจอห์นมาสตัน โอเคเข้าประตูไป กดนอนกันนะครับ เราก็เลือกเป็นตอนกลางคืนครับ15 ชั่วโมง ก็ทำคลิปนี้ก็คือลื่นกว่าคลิปเมื่อวานนะครับไม่ใช่เมื่อวานคลิปวันก่อน คลิปวันก่อนกระตุกอะไรไม่รู้สงสัยผมเปิดแท็บในอินเทอร์เน็ตเอดอะ โปรแกรมเอด เปิดแท็บในนั้นเยอะมันก็เลยกระตุกนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะครับเราจะออกไปดูท้องฟ้ากันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับท้องฟ้าก็จะมีดาวเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหกี่จักรวาลวะนั่น หมื่นแสนล้าน ตอนนี้ผมก็ปรับแสงเกือบสุดนะครับไม่ได้ปรับสุดแล้วมันดูสว่างเกินไปนะครับมันจ้าเกิน นี่นะครับท้องฟ้า เดี๋ยวผมปรับเป็นคาเมล่าให้ดูดีกว่านะครับ ก็ซูมให้ดูเลยนะครับท้องฟ้าของเรานะครับ สวยงามเลยนะครับ ดาวเยอะมากนะครับ ถ้าพูดถึงที่เป็นเรื่องจริงนะครับเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นดาวนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองสังเกตตอนกลางคืนนะครับก็จะไม่ค่อยได้เห็นดาวนะครับไม่รู้ว่าหายไปไหน ผมก็คิดเล่นๆว่าอาจจะโดนทำลายไปแล้วก็ได้นะครับ <laughs> ก็แค่คิดเล่นๆพระจันทร์สวยมากนะครับ นี่นะครับ ท้องฟ้าที่มีดาว สวยจริงๆเลยนะครับ ก็เสพบรรยากาศให้เต็มที่นะครับก็จะสามารถปรับได้นะครับปรับเวลาได้นะ ผมปรับ แบบนี้ไม่ได้ มันกดถอยไม่ได้ไปเดินหน้าได้อย่างเดียวนะ ตีหนึ่ง ตีสอง มันก็จะไม่ซ้ำกันนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปตามเวลานะครับ เนี่ยพระจันทร์ก็เลื่อน ตีสี่ก็สว่างนิดๆนะครับ ดาวก็เริ่มหายไปนะครับผม ตีห้าสว่าง เหลือแต่ก้อนเมฆนะครับดวงดาวก็หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปรับสัก6 โมง อันนี้2 ทุ่มละ2 ทุ่มก็เริ่มมีดาวแล้วนะครับ3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็เริ่มมืดมากขึ้นนะครับ4 ทุ่มกำลังดีนะครับกำลังสวยเลยท้องฟ้านะครับ มีดาว เยอะจัด ถ้าโดยปกติมันก็จะไม่ค่อยมีดาวให้เราเห็นนะครับถ้าเราไม่ได้ลงม็อดนะ พอลงม็อดปุ๊บ เห็นเยอะมากเลยนะครับเนี่ยโดยเฉพาะตรงนี้ชัดเจน สวยจัด อันนี้ก็จะเป็นม็อดแคมเมล่านะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ก็ไปหาโหลดที่ Nexus Mod กันได้นะครับ นั่นก็คงจะเป็นเมืองเซนต์เดนิสนะครับ แล้วมันกระท่อมใคร โอ้กระท่อมอยู่ไกลน่าจะเป็นคนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่คือบ้านเรา นี่ก็คือท่าเรือนะครับของเรา โอเคก็มีประมาณนี้ เอาค้างเลย อ้าวมันไม่กลับไปให้อาเธอร์ แต่ผมต้องหาตัวอาเธอร์ให้เจอก่อนนะครับ อาเธอร์เราอยู่ไหนวะ ตามหาอาเธอร์เพื่อ คืนกล้องนะครับ <laughs> คืนวิญญาณ แต่ผมหาอาเธอร์ไม่เจอละ ก็เห็นว่าเดินมาแถวนี้อยู่นะเมื่อกี้ อ๋อนี่ไงเจอละแม่งโคตรมืด <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับม็อด ที่มีคนขอมานะครับ ก็จัดให้แล้วนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ก็ขอให้สนุกกับม็อด
Gentlemen,
ดวงดาว นะครับผม
and the rest of you.
ใครแม่งพูดเลยไม่กล้า
My, oh my, ain't life grand.
กวนประสาทแม่งเลย
Well, it is. Trust me on that one. It is.
ทำเหี้ยอะไรมึง
Old Micah Bell told me.
Always in the way, ain't you?
ทำเหี้ย อะไรใช้ม็อดแกล้งแม่ง
That was my daddy. ¿Qué te pasa?
Why do you act this
Micah Bell.
เฮียบัก
way?
Like his daddy, too.
What's the problem here?
ไม่กระตุกผมก็จะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้นะครับ
Pair of wild horses they was. Father and son,
แม่งบักไปนั่งเหี้ยอะไรบนอากาศแล้ว
I reckon we should just get out of here.
and then me. At one point, my daddy was wanted for murder in 5 counties.
I think we should get out of here now.
5!
แม่งกำลังเล่าเรื่องอะไรของมันอยู่มันก็ไม่รู้นะครับ
Never did suffer fools.
ทำไมกด กระชากคอ มันไม่ได้วะ
Damn near killed my brother one time.
<laughs> ดูแม่งนั่งดิบัก
But my brother always was a fool and a coward.
เอาช่างแม่งแล้วกัน
Yellow as pissed snow.
ยิงปืนใส่แม่ง
Never could stand him
นี่ก็ไม่สามารถยิง ปืน
or his wife.
ได้นะครับ
Lives over in
มันล็อก นี่ก็เป็นม็อดยิงปืนในแคมป์ได้นะ
California
ครับ
by the sea.
แต่ไม่สามารถยิง NPC ได้
What kind of a man
แย่จัด เฮ้ยมันลง
lives
ละ
by the sea,
แกล้งแม่ง แกล้งแม่ง
I ask you? Hmm? Huh? Huh?
ฮ่าฮ่าพ่อมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
Kind of man that gets told where to live by his wife.
ทำไมมันไม่อยู่เฉยๆว่ากูจะกระชากคอมึงเนี่ย
<laughs>
หัวเราะทำคุยอะไรมึง
Ain't no woman
<laughs> เรื่องหัวเราะอร่อยจัด
never told me nothing apart from make yourself scarce.
แม่งมืดจังวะ
And that suits me about fine.
เฮ้ยมึงอยู่เฉยๆสิไอ้หนูเนี่ย
Why are you so threatened by me?
ไอ้นอนบนไส้ไอ้ เหี้ย เอาไอ้เหี้ยบัก เอา อะไรวะ ทำไมมันกลับมาที่มุมกล้อง ผมไม่ได้กดนะครับ เอาช่างมันก็ ออกเกมดีกว่านะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ <laughs> อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม